ราชาแห่งวงเวทตอนที่ 75 กระดิ่งควบคุมวิญญาณ ในช่วงเวลาที่เห็นกระบี่โบราณนั้น ฉูเทียนก็นึกขึ้นได้ว่าเขาหยิบกระบี่ของหวานอู่ยี่มาด้วย จากนั้นฉูเทียนก็นำกระบี่ของหวานอู่ยี่ฟันไปที่กระบี่โบราณ เกิดเสียงดังสนั่น กระบี่ล้ำค่าของหวานอู่ยี่แตกหักเป็นท่อนๆ ส่วนกระบี่โบราณนั้นไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลยแม้แต่น้อย โอ้ไม่จำเป็นต้องคาดเดาแล้ว นี่มันคือกระบี่อเวจีอย่างไม่ต้องสงสัย ณที่แห่งนี้มีมุกพูดวิญญาณสายฟ้า เพลิงอเวจี และกระบี่โบราณอเวจี ซึ่งเป็นของล้ำค่าสามอย่างภายใต้ตำหนักใต้พิภพแห่งนี้ ฉูเทียนที่มีพูดวิญญาณกระบี่เทพมารนับว่าคู่ควรกับกระบี่อเวจีไม่น้อย บางทีอาจจะสูงกว่ามุกพูดวิญญาณสายฟ้า แล้วก็เปลวเพลิงอเวจีด้วยซ้ำ หยุนเหยาที่กล่าวออกมาอย่างฮึดฮัด นี่เจ้าจะตำหนิข้าหรือไม่ หากว่าข้าจะเตือนเจ้า กระบี่โบราณอเวจีเล่มนี้เป็นกระบี่ปีศาจ ไม่ว่าเจ้าจะยอมรับมันหรือมันยอมรับเจ้า คนที่ใช้มันย่อมจะถูกกัดกร่อนความคิด จนทำให้ค่อยๆกลายเป็นคนกระหายโลหิตและบ้าคลั่ง ท้ายที่สุดแล้วก็จะพ่ายแพ้และถูกมันกลืนกินไปในที่สุด ทั้งที่เป็นเช่นนี้เจ้ายังต้องการมันอยู่อีกหรือไม่ ฉูเทียนค่อนข้างประหลาดใจเล็กน้อย หยุนเหยาที่ก่อนหน้านี้จะกินเลือดกินเนื้อของเขา แต่ตอนนี้นางกลับกล่าวเตือนเขาด้วยความปรารถนาดี ดูเหมือนว่านิสัยของนางจะเปลี่ยนไปนะ ก็เป็นความจริงเหมือนดังที่หยุนเหยากล่าว กระบี่อเวจีนั้นก็เหมือนกับมุกพูดวิญญาณสายฟ้า เห็นได้ชัดว่ามันเป็นศาสตราวิญญาณที่สามารถสื่อสารกับจิตวิญญาณได้ ศาสตราวิญญาณที่สื่อสารผ่านจิตวิญญาณได้นั้น จะมีจิตสำนึกเป็นของตัวเอง แน่นอนว่ามันจะเลือกนายของมันด้วยตัวเอง หากเพียงใช้แค่พลังที่เหนือกว่ากดข่มเพื่อเป็นเจ้านายมันแล้วก็ อาจจะต้องใช้เวลานานพอสมควร ถึงจะทำให้ศาสตราวิญญาณดังกล่าวยอมรับเป็นนายได้ หากว่ากระบี่อเวจีเล่มนี้ไม่ยอมรับฉูเทียน แน่นอนว่าฉูเทียนก็ไม่มีทางนำมันกลับไปได้อย่างแน่นอน ฉูเทียนจึงเลือกที่จะลองทดสอบเสี่ยงโชคดู ฉูเทียนที่คว้าไปยังด้ามจับของกระบี่โบราณที่มีจิตสำนึก ซึ่งกำลังหลับลึกอยู่นั้น มันได้ถูกปลุกขึ้นมาในทันที ความหนาวเย็นสุดขั้วที่ปะทุขึ้นมา แพร่ผ่านออกมาในอากาศ ดูเหมือนว่าไม่ใช่ปราณกระบี่ แต่เป็นเหมือนกับชิ้นส่วนของเศษเพชรที่ถูกหลอมรวมมาจากน้ำแข็งเยือกเย็นกว่าหมื่นปี ความหนาวเย็นสุดขั้วที่เราจะกัดกินชอนชัยเข้าไปในเส้นปราณของเขา กระจายไหลไปทั่วร่าง ราวกับว่ากำลังพยายามแช่แข็งจิตใจของฉูเทียน พร้อมพูดวิญญาณและดวงจิตของเขาไปด้วย ฉูเทียนรู้สึกเหมือนกับว่าได้เข้ามาในห้วงอากาศที่ลึกลับ ทุกๆที่นั้นเต็มไปด้วยเศษกระดูกที่แตกหัก รอบๆเขานั้นเต็มไปด้วยดวงวิญญาณที่โหยหวน ที่ด้านหน้าของเขาเองก็มีปีศาจตัวมหึมาปรากฏอยู่ ใบหน้าของมันดูดุร้ายและน่ารังเกียจน่ากลัวที่สุด ร่างของมันนั้นถูกปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิงสีขาว มันเหมือนกับอสูรที่ถูกผนึกเอาไว้ที่กลางห้องโถงเป็นอย่างมาก มันที่กำลังกลืนกินเหล่าวิญญาณที่อยู่รอบๆไม่หยุดหย่อน ทันใดนั้นเมื่อมันเห็นฉูเทียนเข้ามา เปลวเพลิงดวงจิตของมันก็เผาไหม้ลุกโชนขึ้นมาในทันที พร้อมกับส่งเสียงเย้ยหยัน ก่อนที่จะส่งฝ่ามือเข้ามาจับร่างกายของฉูเทียนเอาไว้ เสียงของวิญญาณนับร้อยที่กำลังร้องโหยหวนกำลังถาโถมเข้ามากัดกร่อนจิตใจของฉูเทียน เฮ้ยช่างเป็นกระบี่ที่แปลกประหลาดจริงๆ ฉูเทียนก็ลอบตกใจอยู่เหมือนกัน ภาพลวงตาที่ภูตวิญญาณสร้างขึ้นมานั้น มันไม่ได้ไปกว่าพลังโจมตีของภูตวิญญาณจริงๆเลยด้วยซ้ำ ทว่าในเมื่อมันเป็นเช่นนี้ นั่นก็แสดงว่ากระบี่เล่มนี้ไม่ใช่กระบี่ธรรมดา ในเมื่อมันสามารถสร้างภาพลวงตาเป็นอาวุธได้ เช่นนั้นมันก็ย่อมมีความสามารถสร้างภาพลวงตาโจมตีศัตรูได้เหมือนกัน กระบี่เล่มนี้ บิดาผู้นี้เลือกเจ้าแล้ว ฉูเทียนที่ปลดปล่อยภูตวิญญาณเงามืดที่ดุร้ายออกมา ทันทีที่ภูตวิญญาณกระบี่อเวจีได้สัมผัสเข้ากับภูตวิญญาณเงาแห่งความมืด ราวกับว่ามันได้สัมผัสเข้ากับเหล็กร้อน มันตะโกนออกมาอย่างทรมานโหยหวน และถอยห่างออกมาจากฉูเทียนโดยเร็ว ภูตวิญญาณกระบี่อเวจี ถูกปกคลุมไปด้วยพลังที่ไร้เทียมทาน เกลือกกลิ้งไปมาบนพื้น ทั่วทั้งร่างของมันนั้น สั่นไหวอย่างรุนแรง เต็มไปด้วยความกลัวอย่างที่สุด กลิ่นอายของมันเองก็เปลี่ยนเป็นอ่อนแอลงเรื่อยๆ ฉูเทียนที่เดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆได้พูดออกมาว่า เจ้าจะเป็นใครมาจากไหนข้าไม่สน บิดาผู้นี้ไม่รับรู้ ตอนนี้ข้าคือนายของเจ้า เจ้าจงเชื่อฟังข้า ไม่เช่นนั้นแล้ว บิดาผู้นี้จะทำให้เจ้าพังพินาศไปในทันที ภูตวิญญาณเงาแสงแห่งความมืดนั้น ลืมตาขึ้นมาตาเดียว ทว่าเป็นดวงตาแบบใดกัน เพียงมองแค่ตาเดียว ทั้งความคิดและจิตวิญญาณราวกับว่ากำลังจะถูกทำลาย ภูตวิญญาณของศาสตราวิญญาณได้พ่ายแพ้ ไร้ซึ่งพลังต้านทาน ส่วนร่างของมันนั้นก็หายไปกลายเป็นเพียงอากาศที่เบาบางเท่านั้น หลังจากที่ภูตศาสตราวิญญาณได้หายไปแล้ว ก็เหลือเพียงเสาศิลาขนาดใหญ่ที่ยังเหลืออยู่ มันถูกปกคลุมไปด้วยอักษรรูนที่ลึกซึ้ง บรรยายเกี่ยวกับวิชาบำเพ็ญพลังที่เหลือเชื่อ เกี่ยวกับกระบี่เพลิงอเวจี ที่มุมปากของฉูเทียนก็ยกขึ้นยิ้มอย่างพึงพอใจ กระบี่อเวจีนั้นไม่เพียงแต่เป็นศาสตราวิญญาณที่ทรงพลัง ในขณะเดียวกัน มันยังมีวิชาบำเพ็ญพลังที่ทรงพลังอยู่ภายในนี้ด้วย ขอเพียงแค่ได้รับการยอมรับจากภูตกระบี่ศาสตราวิญญาณนี้ ก็จะได้รับวิชาสืบทอดมานั่นเอง หากว่ากระบี่อเวจีนั้นไม่ยอมรับแล้วก็ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้รับวิชาสืบทอดนี้มา วิชากระบี่เพลิงอเวจีนั้นเป็นวิชาที่หลงเหลือมาตั้งแต่ยุคโบราณกาลมันเป็นหนึ่งในวิชาโบราณที่วิวัฒนาการมาจากเพลิงกระบี่ไร้เทียมทานที่หลงเหลืออยู่เป็นวิชาลวงตาที่ทรงพลังเป็นอย่างมากสามารถสังหารศัตรูได้โดยไร้ร่องรอยทว่าจำเป็นต้องใช้เปลวเพลิงใต้พิภพในการใช้งานนี้ วิชากระบี่เพลิงอเวจีนั้นมีรูปแบบที่คล้ายกับเพลงกระบี่ลับวายุน้ำแข็งของหวานอู่ยี่ทว่ามันแข็งแกร่งกว่าวิชาของหวานอู่ยี่เป็นอย่างมากนับว่าเป็นวิชาลอบสังหารขั้นสูงและจะต้องใช้เปลวเพลิงภูตอเวจีช่วยถึงจะสามารถแสดงพลังขั้นสุดยอดออกมาได้ เพลงกระบี่เปลวเพลิงอเวจีนั้นแตกต่างออกไปไม่เพียงแค่มันมีทักษะลอบสังหารที่แข็งแกร่งส่วนการประจันหน้าก็ไม่ได้อ่อนด้อยไปกว่าปราณลับกระบี่วิญญาณของรัฐกลางนี้เลยแน่นอนว่ามันเป็นเพลงกระบี่ที่น่าสะพรึงกลัวอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามกระบี่เปลวเพลิงอเวจีนั้นจะต้องใช้ร่วมกันกับเพลิงอเวจีและวิชากระบี่อเวจีนั่นเอง วิชากระบี่ของฉูเทียนกลายเป็นเพลงกระบี่ขีดจำกัดเอกลักษณ์ไปซะแล้ว ขีดจำกัดเอกลักษณ์ก็คือมีอยู่อันเดียวในโลกที่มีลักษณะเฉพาะตัวเพียงอันเดียวไม่มีใครที่จะสามารถเรียนรู้มันได้ ฉูเทียนที่เก็บเกี่ยวกระบี่อเวจีและยังได้เพลงกระบี่ลับมาด้วยนอกจากจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีของเขาให้มากขึ้นแล้วหากรวมเข้ากับภูตวิญญาณกระบี่เทพมารของเขาด้วยแล้วก็บอกได้เลยว่ามันจะต้องกลายเป็นพลังทำลายล้างที่น่าสะพรึงกลัวมากมายอย่างไม่สามารถจินตนาการได้เลยวิชาบำเพ็ญพลังใหม่นี้ไม่ใช่วิชาที่จะฝึกกันได้ง่ายดายนักก่อนอื่นฉูเทียนต้องกลับไปฝึกฝนและเพิ่มพลังอย่างช้าๆฉูเทียนในตอนนี้ที่กลับมาจากอาณาจักรจิตวิญญาณของกระบี่อเวจีได้อย่างง่ายดายเขาได้พูดออกมาว่ากระบี่เล่มนี้มีความสามารถอยู่เหมือนกันทว่าการที่จะรบกวนจิตใจของข้านั้นมันยังไม่มีคุณสมบัติพอ เจ้ามากับข้าด้วยข้าไม่ได้ให้มุกภูตวิญญาณสายฟ้ากับเจ้าเปล่าๆหรอกนะไม่ว่าจะอย่างไรเจ้าก็ต้องมาช่วยข้า คำพูดเหล่านี้ฉูเทียนได้พูดออกมากับหยุนเหยา ท่าทางของฉูเทียนในตอนนี้เองก็ดูแข็งแกร่งเป็นอย่างมากหยุนเหยานั้นอยากปฏิเสธเป็นอย่างมากทว่าก็คงจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าชายคนนี้ได้ช่วยนางให้รอดตายมาได้แล้วหากแต่นิสัยของเขาเนี่ยมันทำให้นางขุ่นเคืองตลอดเลย หยุนเหยานั้นไม่ได้มีทางเลือกอื่นนางต้องเชื่อฟังฉูเทียนเท่านั้นถึงแม้ว่าพวกเขาทั้งคู่จะไม่มีกระบี่อเวจีหรือมุกภูตวิญญาณสายฟ้าก็ตามทีแต่นางก็ยังไม่ใช่คู่ต่อกรของฉูเทียนอยู่ดี ชายคนนี้เนี่ยช่างทำตัวน่าโมโหจริงๆทว่าเขาก็ช่วยชีวิตของข้าเอาไว้และยังมอบมุกสายฟ้าให้กับข้าอีกแน่นอนว่าหยุนเหยาไม่คิดที่จะแก้แค้นฉูเทียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะก็ได้ก็ได้ข้าจะช่วยเจ้าสำหรับค่าตอบแทนมุกภูตวิญญาณสายฟ้าก็แล้วกันนะ พวกเขาทั้งคู่นั้นต่างก็มีศาสตราภูตวิญญาณ การจะสามารถสังหารศัตรูหรือจัดการภูตผีนั้นไร้ซึ่งสิ่งกีดขวาง ในที่สุดแล้วตอนนี้พวกเขาก็พบทางเข้าสุสานโบราณชั้นที่3ห้องโถงที่มืดมิดของสุสานโบราณที่แห่งนี้มีโลงศพสีขาวอยู่เต็มไปหมดโลงศพเกลื่อนทั้งหมดได้ถูกเปิดออกหมดแล้วรอบๆพื้นบริเวณนั้นก็เต็มไปด้วยศพทมิฬที่ตายไปแล้วเป็นเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวจริงๆรู้เล่นเสียงที่นุ่มนวลดังผ่านเข้ามา ในที่สุดเจ้าก็เข้ามาถึง ไฉเตี่ยที่สวมชุดคลุมล้ำค่าซึ่งถักทอด้วยเส้นใยสีทองก่อนที่จะเดินตรงมาและมีชายชราหน้ากากผีแล้วก็สองพี่น้องเยียนกุยและปิงโม่ซึ่งนั่งอยู่บนโลงศพเยียนกุยและปิงโม่นั้นคือหน้ากากปีศาจไฟและหน้ากากปีศาจน้ำแข็ง เอ๊ะไม่รู้ทำไมที่แห่งนี้มีคน 7-8 คนที่เขาไม่รู้จัก ที่ข้างๆนั้นเป็นชายชราหน้ากากเงินพร้อมกับผู้ฝึกตนอีก5คนบางทีพวกเขาอาจจะเป็นคนที่ถูกรับเพิ่มเข้ามาก็เป็นได้แต่ละคนเองก็ไม่มีใครที่อ่อนแอเลยพวกเขาทั้ง5คนนั้นมีลักษณะพิเศษโดยพวกเขาใช้ดาบยาวกันทั้งหมดเลย หัวหน้าของพวกเขานั้นก็ดูน่าสนใจเป็นพิเศษเขาเป็นชายหนุ่มที่มีอายุราวๆ 25-26 ปีสวมชุดเกราะสีทองที่มือของเขานั้นมีดาบยาวสีชาติมีผมสีแดงรูปร่างสูงใหญ่มีกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวเหมือนว่ามีเปลวเพลิงที่ลุกไหม้ทั่วร่างของเขาตลอดเวลา เขาผู้นี้ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างแน่แท้เลยอย่างน้อยที่สุดก็น่าจะมีพลังในระดับปลุกดวงจิตในระดับ2ไอ้เจ้าเนี่ยมาช้าเป็นอย่างมากข้าคิดว่าเจ้าตายไปตั้งแต่ชั้นแรกหรือชั้นที่2แล้ว ชายชราหน้ากากผีที่แสดงท่าทางขุ่นเคืองได้พูดออกมาทว่าสายตาของเขาก็จับจ้องมองไปยังหยุนเหยา เขาเองก็รู้สึกหวั่นเกรงอยู่ไม่น้อย นั่นมันท่านหญิงอัศนีบาทม่วงไม่ใช่หรือทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะฉูเทียนที่ไม่ตอบคำถามดังกล่าวได้จ้องมองไปยังเหล่าผู้ฝึกตนที่ใช้ดาบทั้งห้าและฉูเทียนก็ถามออกไปว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นใครอย่างนั้นหรือ พวกเขาเป็นผู้ช่วยที่ข้าหามาชายชราหน้ากากผีเริ่มอธิบายพวกเขามีชื่อเสียงเป็นอย่างมากเป็นที่รู้จักในชื่อห้าดาบแห่งรัฐกลางคนที่มีผมสีแดงเป็นหัวหน้ามีนามว่าหยางเจียนเขาที่สำเร็จวิชาบำเพ็ญขั้นที่2เข้าใจลึกซึ้งประสบผลเชี่ยวชาญของวิชาบำเพ็ญดาบคลั่งโลหิตและยังมีทักษะสังหารพร้อมกับเป็นผู้กล้าที่โดดเด่นเป็นอย่างมาก ฉูเทียนก็พยักหน้ารับ ผู้อาวุโสหน้ากากผีเนี่ยไม่ใช่คนโง่อะไรเลยนะเนี่ย เขารู้ดีว่าราชันศพทมิฬนั้นน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก ดังนั้นจึงไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้น คาดไม่ถึงเลยว่าเขาจะสามารถหาคนที่มีฝีมือ หรือคนที่น่าหวั่นเกรงทั้ง5คนนี้มาได้ ชายชราหน้ากากผีเองได้กล่าวไปยังคนทั้ง5ว่า สหายน้อย ตอนนี้คนที่พวกเรารอก็ได้มาครบกันหมดแล้ว พวกเราควรจะไป จอมดาบหัวแดงใบหน้าเปลี่ยนเป็นอัปลักษณ์ทันที เขาได้พูดตัดขึ้นมาว่า เจ้าให้พวกเรารอตั้งนาน ที่แท้กลับเป็นเพียงเจ้ากระจอกน้อยเนี่ยหรือ เจ้ารู้ไหมว่าสมบัติมากมายที่พวกเราจะค้นพบนั้นเสียเปล่าไปอีกหลายส่วนแล้ว บัดซบข้าคิดว่าเป็นท่านหญิงอัศนีบาทม่วงซะอีกที่ให้เรารอคอย แต่ไม่คิดเลยว่าคนที่รอคอยมาตั้งนานกลับกลายเป็นไอเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมคนนี้ หลายต่อหลายคนก็เริ่มด่าทอ เผยสายตาที่ไม่เป็นมิตรออกมาอย่างชัดเจน ชายชราหน้ากากผีเองก็เต็มไปด้วยความสงสัยเช่นกัน นี่ให้ข้าถามหน่อย เจ้าไปไหนมาอย่างนั้นหรือ แน่นอนว่าฉูเทียนนั้นไม่ได้ต้องการที่จะปกปิดแต่อย่างใด พวกเราได้ไปยังตำหนักใต้พิภพมาน่ะ ฮะ พวกเจ้าทั้งคู่ไปตำหนักใต้พิภพมาอย่างนั้นหรือ ใบหน้าของชายชราหน้ากากผีถึงกับเปลี่ยนเป็นซับซ้อน แสดงท่าทางไม่อยากเชื่อเท่าใดนัก แล้วพวกเจ้าสามารถมีชีวิตกลับมาได้ด้วยเนี่ยนะ เป็นไปได้ยังไงกัน เห็นอย่างชัดเจนแล้วนี่ หยุนเหยาก็แสดงมุกพูดวิญญาณสายฟ้าออกมา พวกเราก็ยังมีชีวิตอยู่นี่ไง ชายชราหน้ากากผีที่เห็นมุกพูดวิญญาณสายฟ้า ทันใดนั้น สายตาของเขาก็ประทับเข้ากับกระบี่อเวจีของฉูเทียนด้วย เขาถึงกับหายใจถี่ออกมาเลยทีเดียว กระบี่นั้นเจ้าขายไหม เจ้าสามารถเสนอราคามาได้เลย เท่าไหร่ก็ได้ ข้ายอมจ่าย ฉูเทียนก็ตวัดกระบี่อเวจีไปมา ส่งผลให้เกิดริ้วแสงประกายวับวาวบนอากาศ กระบี่นี้น่ะ มันเหมาะกับข้า ข้าไม่ต้องการที่จะขายมันหรอกนะ จอมกระบี่หัวแดงหยางเฉียนก็เผยประกายตาแห่งความโลภออกมา เขาได้พูดขึ้นว่า แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเด็กกระโปโลอึหมาอย่างเจ้าจะได้มันมาได้อย่างไร แต่คาดไม่ถึงเลยว่ากระบี่นั้นจะได้มาจากตำหนักใต้พิภพ แต่ถึงอย่างนั้นเจ้าเนี่ยทำให้พวกเราเสียเวลาเป็นเวลานานแล้ว จงจ่ายค่าชดเชยมาซะ ชายถือดาบอีกคนก็กล่าวออกมาอีกว่า กระบี่นั้นเพียงพอที่จะชดเชยให้กับพวกเรา <laughs> จากนั้นหยางเจียนก็จ้องมองไปยังชายชราหน้ากากผี ก่อนที่จะกล่าวออกไปว่า ในเมื่อผู้เฒ่าหน้ากากผีเองก็ต้องการกระบี่ทำไมไม่มาช่วยพวกเราพี่น้องช่วยกันแย่งชิงมาล่ะ มีเพียงพวกเราก็พอแล้วในการสังหารราชันศพทมิฬ เจ้าเด็กเนี่ยก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไร จะมีหรือไม่มีก็ไม่ต่างกันหรอกนะ พูดกันตามจริงแล้ว ในเวลาเดียวกัน ชายชราหน้ากากผีนั้นค่อนข้างตื่นเต้นเหมือนกัน กระบี่อเวจีนั้นเป็นศาสตราพูดวิญญาณ อีกอย่างห้าดาบแห่งรัฐกลางนี้ ที่จริงแล้วก็เป็นเพียงแค่กลุ่มโจร คงจะฆ่าคนมาแล้วก็ชิงของ ไม่เห็นจะมีอะไรพิเศษเลยไฉเตี่ยที่ได้ยินแบบนั้นก็กำลังโกรธเกรี้ยว นี่ พวกเจ้าจะทำอย่างนี้ได้อย่างไรกัน แล้วไงล่ะ นางผู้หญิงโง่ ไสหัวไปให้พ้นซะ ใช่ใช่ เจ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร หุบปากไปเลย เงียบไปซะ คนทั้งห้าคนนั้นดวงตากลายเป็นสีเขียวหน้ามืดตามัว ราวกับสายตาของหมาป่าที่ชั่วร้าย จับจ้องมองมายังกระบี่อเวจีในมือของฉูเทียนอย่างละโมบโลภมากฮะไม่มีปัญญาซื้อ ดังนั้นจึงคิดที่จะสังหารคนเพื่อชิงของอย่างนั้นหรือ ฮะน่าไม่อายจริงๆ หยุนเหยาเผยยิ้มออกมาอย่างเย็นชา ให้ข้าถามหน่อย นี่คือรูปแบบของอาณาจักรต้าโจวอย่างนั้นหรือ ท่านหญิงอัศนีบาดม่วงถึงกับช่วยเจ้าเด็กนี่พูดอย่างนั้นหรือนี่ นางยืนอยู่ข้างเจ้าเด็กนั่นอย่างนั้นหรือ ชายชราหน้ากากผี เหยียนโกและปิงโม อีกทั้งห้าจอมกระบี่รู้สึกหวั่นเกรงขึ้นมาในทันที ในช่วงเวลานั้น ชายชราหน้ากากผีก็ได้คิดว่า หากว่าเจ้าเด็กนี่อ่อนแอจริง กระบี่อเวจีคงถูกแย่งชิงไปแล้ว และด้วยพลังของเขาในตอนนี้ก็ถือว่าไม่เลวทว่าหากเปรียบกับกระบี่อเวจีแล้วมันมีค่ามากมายนับไม่ถ้วนนัก อีกอย่างหากว่าหยุนเหยาช่วยฉูเทียนแล้วแล้วก็ ผลที่ได้นั้นก็ย่อมออกมาแตกต่างกันออกไป ไม่ต้องเอ่ยถึงเลยว่าหยุนเหยาที่ครอบครองมุกพูดวิญญาณสายฟ้าก็ทรงพลังอยู่แล้ว หากว่าทั้งสองฝ่ายเข้าปะทะกัน มีแต่เสียกับเสีย และทว่าหากได้พวกเขาช่วยจัดการราชันศพทมิฬแล้วก็ย่อมมีประสิทธิภาพเป็นอย่างมาก จากนั้นหยุนเหยาก็ได้พูดออกมาว่า หวานอู่ยี่ยังตายด้วยน้ำมือเขา ด้วยดาบหักๆของพวกเจ้านั้น รวดเร็วสูงส่งยิ่งกว่าเพลงกระบี่วายุน้ำแข็งอย่างนั้นหรือ หยุนเหยาที่ยืนสงบได้กล่าวออกไปอย่างใจเย็นลำพังแค่กระบี่อเวจี หรือไม่มีกระบี่อยู่ในมือของเขาก็ตามที กลุ่มขยะอย่างพวกเจ้าก็ไม่ต่างกับสวะ หาได้ใช่คู่มือของเขาแม้แต่น้อย อะไรกัน เจ้าเด็กเวรนี่สังหารมือกระบี่วายุน้ำแข็งอย่างนั้นหรือ เป็นไปไม่ได้ มือกระบี่พายุน้ำแข็งนั้นที่ถูกผนึกพลังฝึกตนของสุสานโบราณแห่งนี้เอาไว้ทว่าโดยวิชาบำเพ็ญพลังของเขาเอง วิชาวายุน้ำแข็งนั้นก็ไปถึงระดับ3ซึ่งประสบผลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและเป็นเอกลักษณ์เรียบร้อยแล้ว แต่เจ้าเด็กนี่สามารถต้านทานได้อย่างนั้นหรือ ชายชราหน้ากากผีเอง หากว่าต่อกรกับหวานอู่ยี่ตัวต่อตัวแล้วก็ บางทีด้วยความแข็งแกร่งที่เขามีนั้น ยังมีโอกาส 50-50 เลย เมื่อเปรียบเทียบกันในรัฐกลางห้าดาบแห่งรัฐกลางกับหวานอูยี่ เมื่อต่อสู้กันแล้ว เกรงว่าคนที่ต้องตายคงเป็นห้าดาบแห่งรัฐกลางอย่างไม่ต้องสงสัยเป็นแน่ เฮ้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  ชายชราคนนี้เป็นนักธุรกิจนะจะซื้อจะขายย่อมมีหลักการและคุณธรรมเพียงพอเรื่องที่จะซื้อหรือขายนั้นจะต้องมีความเต็มใจทั้งสองฝ่ายการที่จะบังคับคนอื่นด้วยกำลังนั้นไม่มีทางชายชราหน้ากากผีได้พูดไปพร้อมกับจ้องมองไปยังห้าพี่น้องอย่างเจียนและกล่าวออกมาอย่างแข็งกร้าวว่าขอให้พวกท่านระวังคำพูดไว้ด้วยอย่าได้กล่าวคำพูดเช่นนั้นอีกไม่เช่นนั้นแล้วอย่าตำหนิข้าหากไม่สุภาพก็แล้วกัน อย่างไรก็ตามจากการมองด้วยสายตามันยากที่จะเชื่อว่าฉู่เทียนนั้นสามารถสังหารมือกระบี่วายุน้ำแข็งได้ เจ้าเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเนี่ยจะเป็นคนที่แข็งแกร่งขนาดนั้นเลยอย่างนั้นหรือ ข้าไม่เชื่อหรอก การที่ท่านหญิงอัศนีบาทม่วงกล่าวออกมาเช่นนั้นก็สามารถข่มพวกเขาทุกคนได้ในทันทีนอกจากนี้เพียงแค่มีท่านหญิงอัศนีบาทม่วงช่วยเหลือเขาก็สามารถที่จะมีชีวิตไปถึงขั้นที่3ได้แล้วแต่ถึงอย่างนั้นหากว่าฉูเทียนและท่านหญิงอัศนีบาทม่วงมีความเกี่ยวข้องกันแล้วก็แท้จริงแล้วก็ทำให้พวกเขาห้าพี่น้องอย่างเจียนรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาหลายเท่าเลยทีเดียวฉูเทียนก็ไม่กล่าวสิ่งใดออกไปอีกแซงทำตัวเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ๊ะไฉเตี๋ยเจ้าเอาชุดเกราะนั้นมาจากไหนกันน่ะ หอข้าได้โชคมาล่ะข้าพบมันเข้าในชั้นที่2ไฉเตี๋ยก็เผยรอยยิ้มอย่างขวยเขินออกมา เนี่ยน่ะเป็นเสื้อเกราะเปลวเพลิงชั้นหนึ่งเลยหากว่ามันถูกนำไปประมูลที่รัฐกลางแล้วก็น่าจะขายได้ถึง 210,000 เหรียญทองเลยแหละนอกจากเสื้อเกราะนี้แล้วข้ายังได้สมบัติมาหลายชิ้นเลยนะ ไฉเตี๋ยที่ดูเหมือนว่าจะรู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมากฉูเทียนก็พอเข้าใจได้ว่าสิ่งของเหล่านั้นน่าจะเป็นของที่ตกทอดของเหล่าผู้ฝึกตนก่อนหน้านี้นับว่าเป็นสิ่งของที่ค่อนข้างดีสำหรับผู้ฝึกตนทั่วไปเลยทีเดียวทว่าด้วยสิ่งของเหล่านี้สำหรับไฉเตี๋ยแล้วคงจะไม่ใช่สิ่งของที่ยอดเยี่ยมเท่าใดนักทว่าไฉเตี๋ยเองก็ดูเหมือนว่าจะตื่นเต้นที่ได้ออกมาไล่ล่าสมบัติเช่นนี้เหล่าคนมากมายที่มาค้นหาสมบัติในครานี้บางทีคงไม่มีใครที่เก็บเกี่ยวด้วยท่าทางที่ยอดเยี่ยมเหมือนไฉเตี๋ยอีกแล้ว อย่างเจียนและพี่น้องนั้นค่อนข้างเกรี้ยวกราดเป็นอย่างมากเจ้าเด็กคนนี้ไม่รู้ว่าสมองของมันทำด้วยอะไรถึงจงใจเห็นพวกเขาเป็นเหมือนดังอากาศธาตุเช่นนี้ ฉู่เทียนนั้นไม่ได้หวาดกลัวห้าพี่น้องดังกล่าวเลยแม้แต่น้อยแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่พวกเขาจะเอาเรื่องดังกล่าวมาใส่ใจ และฉู่เทียนก็ไม่ได้ใส่ใจด้วยว่าชายชราหน้ากากผีหรือคนอื่นจะคิดอะไรอยู่เพราะว่าผลไม้ทารกวิญญาณนั้นฉู่เทียนจะต้องได้มาอย่างแน่นอนฉู่เทียนเองก็ไม่มีเวลามากแล้วมีเพียงแค่ผลไม้ทารกวิญญาณเท่านั้นแหละที่จะทำให้เขาทะลวงผ่านไปยังระดับปลุกดวงจิตได้อย่างรวดเร็ว สถานการณ์ของพวกเขาตอนนี้ก็ไม่ดีนักชายชราหน้ากากผีได้ไอออกมาเล็กน้อยก่อนที่จะกล่าวออกมาอย่างนุ่มนวลว่า บัณฑิตวิญญาณเองก็ได้รวบรวมคนกลุ่มใหญ่สำรวจโพรงเก็บศพไปทั่ว ฉูเทียนจึงถามออกมาด้วยท่าทางอยากรู้ เอ๊ะ โพรงเก็บศพซ่อนอยู่ที่ใดหรือ จากข้อมูลที่ได้มานั้น โพรงเก็บศพจะถูกซ่อนเอาไว้ในคลังแสงของเหล่านักรบของสำนักโบราณ หลังจากศพหยินถูกทำให้บริสุทธิ์แล้ว ทุกคนจะนำไปไว้ที่โรงเก็บศพ โพรงเก็บศพเหล่านี้ซับซ้อนเป็นอย่างมาก เป็นพื้นที่ต้องห้าม มีอันตรายยิ่งนัก ทว่าก็มีสมบัติล้ำค่าซ่อนเอาไว้อยู่ อีกทั้งกระดิ่งควบคุมวิญญาณเองก็อยู่ที่นั่นด้วย ข้าได้ยินบางสิ่งมาด้วยเช่นกัน หยุนเหยาที่ยังดูเย็นชาได้กล่าวออกมาว่า กระดิ่งควบคุมวิญญาณนั้นสามารถปลุกเหล่าศพทหาร ควบคุมเหล่ามนุษย์ที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านั้นให้กลายเป็นอาวุธได้ แน่นอนว่าศพทมิฬภายในสุสานนั้นไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย ถึงแม้ว่าจะหลุดออกไปเพียง 3-5 ตัว พวกเขาก็สามารถควบคุมพวกมันได้อย่างง่ายดายสบายเลยแหละ กระดิ่งควบคุมวิญญาณนั้น อย่างคุณคงต้องการสิ่งดังกล่าวนี้แน่ ในเวลานี้เขาคงจะเตรียมอะไรหลายอย่างเอาไว้แล้ว ชายหน้ากากผีที่แสดงท่าทางที่ดูออกมาจริงจัง หากว่าเขาได้กระดิ่งควบคุมวิญญาณมาแล้วก็ เหล่าศพทมิฬมากมายจะถูกปลุกขึ้นมาจากนิทรา ทุกคนที่อยู่ที่แห่งนี้จะต้องถูกศพทหารเหล่านั้นโจมตีอย่างแน่นอน หยุนเหยาก็แค่นเสียงเย็นชาออกมาและกล่าวออกไปว่า ก็สังหารเขาซะ ชายชราหน้ากากผีก็ส่ายหน้าไปมา วิชาบำเพ็ญของหยางคุณนั้นคือกายทองพูดยักษา และสำเร็จในระดับ3ประสบผลที่ใหญ่ยิ่งเป็นเอกลักษณ์ มีวิชาบำเพ็ญสกัดกลั่นร่างกายที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก เจ้าที่เป็นคนของอาณาจักรหนานเซี่ยควรที่จะเข้าใจมากกว่าข้านะ หยุนเหยาไฉเตี่ยและหยางเจียนขมวดคิ้วแน่น ชื่อเสียงของหยางคุณผู้ฝึกตนเร่ร่อนคนนี้มีมากมายนัก วิชาบำเพ็ญกายทองพูดยักษานั้นเป็นวิชาที่ลึกล้ำเป็นอย่างมาก มันจะทำให้กายของคนคนนั้นน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก มีความแข็งแกร่งทางกายภาพมากด้วย เลือดเนื้อแข็งแกร่งราวกับทองแดง ร่างกายภายนอกเองก็แข็งแกร่งไม่ต่างจากกายเพชรเลย เป็นความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับเกล็ดมังกรเลยทีเดียว แม้ว่าเขาจะเข้ามาภายในสุสานโบราณแห่งนี้ก็ตาม มีเพียงแค่พลังวิญญาณของเขาเท่านั้นที่ถูกจำกัด ทว่าร่างกายที่แข็งแกร่งนั้นแทบจะไม่แตกต่างกับเหล่าสัตว์อสูรเลย ท่ามกลางเหล่าผู้ฝึกตนในระดับปลุกดวงจิตด้วยกันแล้ว เขาอาจจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดก็เป็นได้ หยุนเหยาที่มีมุกพูดวิญญาณสายฟ้าในมือ ยังไม่มั่นใจนักว่าจะสามารถทะลวงพลังป้องกันของเขาได้หรือไม่ และต้องไม่ลืมว่าหลังจากที่เข้ามาภายในสุสานโบราณแห่งนี้ ทุกคนต่างก็ถูกจำกัดพลังฝึกตน ให้มีพลังเพียงแค่ขั้นปรุงร่างในระดับ9ขั้นปลายเท่านั้น หากว่าล่าช้า พวกเราก็ยิ่งไม่สามารถต้านทานเขาได้ ตอนนี้พวกเรารีบไปกันเถอะ พวกเราอาจจะไม่มีเวลาไล่ตามพวกเขาก็เป็นได้นะ สุสานโบราณมากมายที่ถูกทำลาย มีอีกหลายตำหนักอีกหลายสุสานที่อยู่รอบๆพวกเรา มีสมบัติมากมายเท่าไหร่ที่ฝังอยู่ที่แห่งนี้ ผ่านมาหลายปีหลายครั้งแล้ว ก็ยังไม่มีใครสามารถที่จะนำมันออกไปได้ ฉูเทียนที่คิดใคร่ครวญอยู่หลายวินาที เขาก็ได้พูดออกมาว่า ไม่ต้องคิดอะไรแล้วข้าว่าพวกเราไปยังห้องโถงหลักจัดการกับราชันศพทมิฬเลยดีกว่า